หากคุณกำลังมองหาครีมบำรุงผิวหน้าที่ให้ทั้งความกระจ่างใส ลดฝ้ากระจุดด่างดำ ช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิวเสื่อมสภาพจากสารเคมีในเครื่องสำอาง แสงแดดและมลพิษทำให้ผิวหน้าบางคล้ำได้ง่าย Deep White Cell Repair ตอบโจทย์ทุกปัญหาผิวของคุณ เนื้อครีมซึมลึกสู่ระดับเซลล์ผิวแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ เห็นผลไวภายใน 4 สัปดาห์ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร 0846132424 หรือ 0903450133
เป็นไข้ตามปกติอะค่ะ น่าจะติดเชื้อไวรัสอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เด็กๆ ปกติอะถ้าเกิดเป็นการติดเชื้อเนี่ยมันก็มักจะเป็นอยู่3วัน ก็เลยถ้าวันนี้ยังไม่ดีขึ้นพี่ตุ๊กก็ยังรอได้อีกวันหนึ่งก็จริงๆแล้วเมื่อคืนก็ยังเป็นอีก
กลัวจะติดอีกคนนึงไหมคะ
จริงๆแล้วควรจะกลัวนะ แต่ว่าอาจจะเป็นคนเลี้ยงสภาพอะสรุปว่าก็ไม่ได้แย่ก็นอนรวมกันนอนกอดกันด้วยอะไรอย่างเงี้ย เออ ถ้าอาการแบบเป็นไข้ประมาณนี้แล้ว แล้วก็สักลูกคนที่สองอย่างนี้แล้วก็บางทีก็อาจจะไม่ได้ถึงกับต้องปรึกษาคุณหมอค่ะอีกก็พยายามดูเรื่องเช็ดตัวให้ไข้ลง แล้วก็ประมาณเนี้ยแล้วก็รอดูถ้า3วันไม่ดีขึ้นก็ถึงจะค่อยไปแบบปรึกษาแพทย์อะไรเงี้ยโอเค
ตอนนี้น้องเป็นกี่วันแล้วคะ
วันที่2แต่เนี่ยกลางวันก็ดูโอเคเนาะ
เออน้องดูแบบไม่เป็นไร
แล้วไข้มันก็จะขึ้นตอนกลางคืนไงเด็กๆ แต่ว่าโอเคแหละถ้าน่าจะเป็นติดเชื้อทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ทำให้เมื่อวานไม่ได้ไปร่วมงาน
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อืมค่ะ
ขออนุญาตถามพี่ตุ๊กทราบประเด็นหรือยัง กับงานเมื่อวานกับงาน
กับ
งานเมื่อวานเปิดตัวหนังสือทราบค่ะเพราะว่าพอดีไปทานข้าวกับตอกแตกแล้วตอกแตกก็บอกว่าใครว่างก็เชิญนะอะไรเงี้ยเขาก็เชิญทุกท่านอะไรเงี้ยก็บอกไว้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวถ้าว่างจะไปอะไรเงี้ย
อืม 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 อืมและกับประเด็นที่บอกมันมีประเด็นว่าแบบพี่บ๊วยไม่ได้ส่งค่าเลี้ยงดูให้พี่ตุ๊กมาหลายเดือนแล้วตรงนี้เท็จจริงยังไงคะพี่
ค่ะ คำถามคือเอาใหม่นะคะคำถามคือ
เออพี่บ๊วยอ่า
คำถามคือในหมายเขาเขียนว่า
หลายเดือนแล้วใช่ไหม
อืม
ยังส่งให้อยู่ค่ะเดือนล่าสุดก็คือเดือนที่แล้วก็ยังให้อยู่ค่ะ
ยังส่ง
ยังให้ลูกอยู่ค่ะ
อืม อืม
อะไรนะคะ
อืม
ส่งให้เป็นปกติ
ใช่ใช่ ก่อนหน้านี้จนถึงเดือนที่แล้วยังส่งให้อยู่ค่ะใช่
ตกใจไหมคะตกใจไหมคะกับพาดหัวที่มันรู้สึกว่า
ได้ยินมาใช่ไหมไม่ได้ตกใจมีการพูดคุยกันถึงเรื่องนี้จริงๆก็คือพี่บ๊วยก็
อืม
mention จริงๆว่าอาจจะเป็นอย่างนั้นอะไรเงี้ยถ้าเขาไม่ไหวก็อาจจะต้องทำอย่างนั้นอะไรเงี้ยค่ะ
อาจจะเป็นอย่างนั้นคือหมายความว่าในอนาคตพี่ตุ๊กเอ้ยพี่บ๊วยอาจจะไม่ได้ส่งให้พี่ตุ๊กหรือยังไงคะ
ก็ คือ
อืม
<laughs> ใช่
ใจเย็น
พี่อ้อก็คือว่าเริ่มมาจากเรื่องบ้านก่อนก็คือตอนแรกบ้านก็คืออยู่ใน
ๆค่ะ
ตกก็คือพี่บ๊วยจะขายใช่ไหมคะแล้วก็น่าจะขายได้อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็
ค่ะ อืม
เลยกลายเป็นว่าตุ๊กขอที่จะนำมารับผิดชอบเองถ้าเกิดว่าเขาลำบากหรือว่าไม่ไหวพอเรานำมารับผิดชอบเองพี่บ๊วยก็เลยคิดว่าก็น่าจะ
อืม อืม
นะเขาก็น่าจะลำบากที่จะดูแลเรื่องค่าเลี้ยงดูด้วยของลูกๆนะคะ
อืม
ก็เป็นอย่างนั้นคือล่าสุดเอาคุยกันว่าอย่างนั้นแต่ยังไม่ได้เริ่มต้นทำค่ะ
อืมคือที่พี่ตุ๊กบอกว่าจะนำมาจัดการเองนี่คือในส่วนของบ้านหรือว่าส่วนของลูกทั้งหมดคะพี่
บ้านค่ะก็ลูกก็ไม่เกี่ยวอยู่แล้วพี่ตุ๊กก็ต้องดูแลอยู่แล้ว
อ๋อบ้าน อ๋อคือบ้านที่จะขายเนี่ยคือเป็นตอนนี้มาเป็นสิทธิ์ของพี่ตุ๊กแล้วหรือยังไง
ล่าสุดก็คือคุยกันว่าเดี๋ยวพี่ตุ๊กขอเป็นรับภาระหนี้มาผ่อนต่อในส่วนที่เหลือแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือจะ ไม่ขายกันแล้ว
ก็คือใช่ก็คือขอพี่บ๊วยไว้ว่าขอเป็นไม่ขายละกันถ้าเกิดว่าเขาลำบากไม่ไหวก็เดี๋ยวพี่ตุ๊กมาเอามาผ่อนต่อเอง
อืม ค่ะ อา
พี่บอยว่ายังไงคะว่าวันก่อนพี่บอยแบบมีคนสนใจอยู่
ใช่ๆเขาบอกว่าเหมือนน่าจะมีคนสนใจแล้วเลยแหละใช่ไหมคะที่ได้ยินมาใช่ไหมคะ
อา อืมพอมีคนสนใจแล้วแบบนี้จะยังไงต่อไปคะพี่
ก็ยืนยันไปอะค่ะว่าพี่ตุ๊กน่าจะขอ
อืม
เอาไว้ให้ลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วค่าภาระค่าใช้จ่ายทั้งหมดเราแบก
อ๋อ
ไหวไหมใช่ไหมก็ณวันนี้ก็คิดว่าก็คงต้องไหวอะค่ะก็อาจจะต้องทำงานมากขึ้นหางานมากขึ้นอะไรเงี้ยก็คือทำงานให้มากขึ้นวันนี้ยังไหวอยู่ทำก่อนเอาเป็นว่าเดี๋ยววันไม่ไหวก็เดี๋ยวมาว่ากันอีกทีนึงก็คิดเป็นทีละ
อืม อืม
step เนาะตอนนี้มันยังไหวอยู่แล้วก็
อืม
ก่อนหน้านี้ก็คือเหมือน ตอนที่ตกลงหย่าสินสมรสต่างๆก็ถูกจัดการไปในรูปแบบที่ก็ตอนนี้มันไม่ได้มีอะไรเหลือให้ลูกค่ะพี่ตุ๊กคิดว่าบ้านหลังนี้พี่ตุ๊กยังพอทำได้อะค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
คือภาระที่ติดกับธนาคารเนี่ยมันเป็นเปอร์เซ็นต์น้อยแล้วสำหรับก้อนทั้งหมดนะคะมันเหลืออีกไม่ได้มากนะคิดว่าน่าจะแบบลองทำดู
อืม อีกประมาณเท่าไรคะพี่ตุ๊กที่จะต้องผ่อนให้กับทางธนาคารที่เราจะรับผิดชอบหรือว่า
ค่ะ ก็เหลืออีกแบบไม่ถึงประมาณ 20-30% ของมูลค่าทั้งหมดอะค่ะมันเหลือเท่านี้จากมูลค่ารวมอะค่ะ
คือพี่ตุ๊กก็เลยอยากจะเก็บมาเป็นสมบัติให้กับน้องๆทั้งสองคน
ใช่เพราะว่าเอาจริงๆก็ไม่ได้ทำงานแล้วแบบมีอะไรเหลือเยอะมากคือว่าหลังจากหย่าแล้วค่ะก็คือเหลือแค่บ้านหลังเนี้ยถ้าเกิดว่ามันยังอยู่มันก็จะให้ลูกเหลือแค่อันนี้อันเดียว
อืม ค่ะ อาแล้วพอพี่ตุ๊กคุยกับพี่บ๊วยแบบนี้พี่บ๊วยโอเคไหมคะ
ค่ะ วันที่คุยกันล่าสุดเนี่ยเขาก็คิดว่าถ้าพี่ตุ๊กจะทำต่อไหวเขาก็โอเคอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อเขาก็ยินดี
แต่อาจ จะลำบากที่จะต้อง จ่ายค่าเลี้ยงดูอะไรเงี้ยเขาบอกเขาน่าจะลำบากอะไรเงี้ยค่ะ
พอทุกอย่างเปลี่ยนอย่างค่าใช้จ่ายอะไรเงี้ยก็ยัง หารกันไหมคะหรือว่าพี่ตุ๊กรับคนเดียว
หมายถึงที่บ้านใช่ไหมคะก็จริงๆแล้วค่าผ่อนบ้านเมื่อก่อนพี่บ๊วยจ่ายแล้วนะค่าใช้จ่ายก็ไม่มีอะไรเพราะว่าเราอยู่กันแค่3คนแม่ลูกเรารับผิดชอบกันเองอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ
พี่ตุ๊กค่ะในจำนวนเงินที่พี่บ๊วยส่งให้อะค่ะยังเท่าเดิมอยู่ไหมหรือว่ามีลดหลั่นช่วงหลังๆอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่าเลี้ยงดูใช่ไหมคะล่าสุดพี่บ๊วยยังให้อยู่ล่าสุดคือเดือนที่แล้วก็ยังให้ในจำนวนที่ตกลงไว้ตั้งแต่ในสัญญาหย่าค่ะยังเป็นจำนวนเดิมเท่ากันทุกเดือนนะคะ เวลาอาจจะมีแบบ ช้าบ้างหรืออะไรบ้างแต่สุดท้ายก็คือเดือนที่แล้วก็ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ
พอสมมุติว่าถ้าเรื่องบ้านพี่ตุ๊กเป็นคนมาจัดการและเป็นคนผ่อนทั้งหมดในแต่ละเดือนพี่บ๊วยยังจะต้องจ่ายค่าเลี้ยงดูให้น้องไหมคะ
ก็ที่บอกไปเมื่อกี้ล่าสุดก็คือที่พี่บ๊วย mention ว่าเป็น ไม่สามารถที่จะผ่อนต่อได้แล้วก็ไม่สามารถที่จะจ่ายค่าเลี้ยงดูได้อันนี้ก็คือที่เขาบอกไว้2อันค่ะ
เรามีน้อยใจบ้างไหมคะเหมือนเราต้องรับแบกภาระคนเดียวเลย
อ๋อ เออ คนเดียว
น้อยใจบ้างไหมใช่ไหมคะมันยังไม่ใช่อารมณ์นั้นนะคะก็สำหรับพี่ตุ๊กพี่ตุ๊กก็ต้องคิดว่าเราจะทำยังไงก็จะทำยังไงแบบเหมือนให้งานมันมั่นคงขึ้นหรือว่าทำงานให้มากขึ้นแต่น้อยใจมันน่าจะไม่ใช่จริงๆแล้วมันต้องเห็นใจเขาเหมือนกันนะคะเพราะว่าหลังจาก เกิดปัญหาใช่ไหมคะเกิดวิกฤตเขาเองก็งานน้อยลง
อืม
เขาก็ตุ๊กคิดว่าเขาน่าจะพยายามที่จะดูแลลูกให้ดีที่สุดถ้าเขาบอกว่าลำบาก เขาก็น่าจะลำบากจริงๆเขาก็น่าจะลำบากเขาอาจจะมีภาระอื่นที่ต้องดูแลไม่ว่าจะเป็นตัวเขาเองใช่ไหมคะเป็นครอบครัวหรืออะไรอันนี้เขาก็น่าจะถึงจุดลำบากจริงๆเราเองก็หนึ่งมันครึ่งหนึ่งอยู่แล้วค่ะหน้าที่แม่ไงก็ต้องดูแลอยู่แล้วเพราะฉะนั้นลูกก็ยังมีเราอีกอ่ะเราก็ทำหน้าที่ของเราไปก็เขาไม่ไหวเราก็ดูแลเราก็ช่วยไปอีกแรงนึง
พี่ตุ๊กคะพอมันเป็นแบบนี้บ้านพี่ตุ๊กก็ต้องเป็นคนดูแลน้องก็ต้องเป็นคนดูแลแล้ว แบบนี้กลัวว่าคนจะมองว่า มองพี่บ๊วยในแง่ลบไหม
ก็คือจริงๆแล้วเรื่องค่าเลี้ยงดูเนี่ยมันเป็นกรอบที่สังคมตั้งขึ้นมาถูกไหมคะ
ค่ะ
เวลาให้จริงๆเนี่ยเราก็ต้องมาดูว่าเขาไหวไม่ไหว
อืม
ถ้าเขาไม่ไหวเรื่องสตางค์คือตอนนี้เขาเรียกว่าเขาลำบากแล้วเขาบอกเองว่าเขาไม่ไหว
อ่า
เราก็ถือว่าช่วยเหลือกันไปแล้วก็ลูกเราเองด้วยเขาก็คงจะ ดูแลลูกในแง่ของการให้ความรักให้เวลาอะไรเงี้ยมันให้เป็นอย่างอื่นได้อะค่ะอันไหน
อืม
ช่วยกันได้ก็ช่วยกันไปก่อน
ตรงนี้พี่ตุ๊กก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเราทำเต็มที่ที่หน้าที่ของคุณแม่
บางครั้งมันเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วซีเรียสมันก็จะยิ่งช้าค่ะตุ๊กก็มาคิดดีกว่าว่าตุ๊กจะทำอะไรได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ แบบเหมือนจอยกับชีวิตที่มันต้องดำเนินไปดีกว่าแต่เราก็ก็ต้องรู้ตัวนะว่าเราต้องทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ช่วงหลังก็ต้องรับงานเยอะมากขึ้นกว่าเดิม
ค่ะผู้จัดการ ค่ะก็คงต้องทำงานนิดนึงอะค่ะแต่ว่ามันเนาะก็ลูกแล้วก็ยังเล็กมากด้วยอะมันก็ไม่ได้ถึงกับมันก็ต้องทั้งสองอย่างอะค่ะก็ต้องแบ่งดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เราก็ทำมากขึ้นค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะหมดเลย
เพราะผิวหน้าเป็นความละเอียดอ่อนของผู้หญิงซากุระแม็กซ์ออร่าเซรั่มเซรั่มบำรุงผิวหน้าสูตรใหม่ล่าสุด ช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าอันเป็นสาเหตุของหน้าหมองคล้ำ ฝ้ากระจุดด่างดำ ลึกถึงอนูเซลล์ผิวหน้าเพื่อให้เซลล์ผิวกำเนิดใหม่แข็งแรง นุ่ม รูขุมขนกระชับ ลดเลือนริ้วรอยให้ตื้นขึ้นและเรียบเนียน พร้อมกลิ่นหอมซากุระอ่อนๆ ผิวหน้ากลับมาสดใสอีกครั้งอย่างเป็นธรรมชาติ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร 0846132424